3 ตัวที่ให้ไปเมื่อคืนนะครับ เข้าไป 2 จากไป 1 นะครับ ส่วนหน้าไลฟ์สด 6 คู่ เข้าไป 4 ตัวจากไป 2 ส่วนในกลุ่มนะครับ 2 ตัวยังมาครบมาเต็มเหมือนเดิม ใครที่อยากขึ้นรถไปเลยครับ ใต้โปรไฟล์ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ 3 คันพร้อมที่นั่ง VIP คันแรกเราจะไปเที่ยวยูโรป้าลีกนะครับ เป็นคู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับไฟร์บวร์ก เกมแรกเวสต์แฮมยูไนเต็ดบุกไปแพ้ให้กับไฟร์บวร์ก0ประตูต่อ1นะครับ เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองกันบ้างนะครับ ชื่อชั้นขุมกำลังเหนือกว่าผู้มาเยือนอย่างไฟร์บวร์กและแรงจูงใจก็เหนือกว่าไฟร์บวร์กแน่นอนนะครับ ถึงแม้ฟอร์มในบ้านจะเล่นไม่ดีก็ตามนะครับ แต่ผู้มาเยือนไฟร์บวร์กเล่นเยือนไม่ดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้ไปขึ้นรถเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ส่วนคันที่ 2 เราจะเที่ยวอยู่ที่ยูโรป้าลีกเหมือนเดิมนะครับ เป็นคู่ระหว่างกลาสโกเรนเจอร์พบกับเบนฟิก้านะครับ ชื่อชั้นกลาสโกเรนเจอร์จะเป็นรองก็ตามนะครับ แต่เกมในบ้านไม่เป็นรองเบนฟิก้าแน่นอน คู่นี้แรงกดดันไปอยู่ที่เจ้าบ้านนะครับ เกมแรกเสมอกันที่2ประตูต่อ2นะครับ และกลาสโกเรนเจอร์ได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับ คู่นี้ไปขึ้นรถกลาสโกเรนเจอร์ได้เลยนะครับ ส่วนคู่ที่ 3 เรายังเที่ยวอยู่ที่ยูโรป้าลีกเป็นคู่ระหว่างอตาลันตาพบกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับอตาลันตานะครับมีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบสูงมากๆ ผลงานในบ้านยังไว้ใจได้ ถึงแม้เกมแรกจะบุกไปเสมอมาก็ตามนะครับ ยังไงเกมนี้อตาลันตาต้องชนะใน 90 นาทีแน่นอนคู่นี้ไปขึ้นรถเจ้าบ้านอย่างอตาลันตาไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ส่วนใครที่อยากได้มากกว่านี้นะครับ สามารถติดตามได้ที่ใต้โปรไฟล์หรือใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไม่เน้นไม่ดีเราไม่ให้นะครับ เราให้แต่ตัวเน้นไม่เชื่อท้าให้ลองรับรอง ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ